Pearrykidtv
สวัสดีค่ะ วันนี้ก็จะมาสอนทำเบบี้ทรีคริสต์มาสนะคะ ตอนแรกนะคะให้เราเริ่มวาดรูปตัวที่เราจะทำได้เลยค่ะ วาดรูปเสร็จแล้วก็มาเริ่มลงสีได้เลยค่ะ ระบายสีตกแต่งตามใจชอบได้เลยนะคะ แผ่นนี้จะเป็นด้านหลังนะคะ เราก็จะวาดรูประบายสีเหมือนกันเลยค่ะ เมื่อระบายสีเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ให้ติดสกอตเทปให้ทั่วแผ่นได้เลยนะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะคะ เสร็จแล้วใช้กรรไกรตัดรอบตัวน้องได้เลยค่ะ ตัดทั้งด้านหน้าและด้านหลังได้เลยนะคะ เสร็จแล้วนะคะ ก็จะได้เป็นรูปร่างประมาณนี้เลยนะคะ ทั้งด้านหน้าและด้านหลังเลยค่ะ ต่อไปมาทำตาน้องกันค่ะ เราจะใช้คัตเตอร์นะคะกรีดรอบตาที่เราวาดเลยค่ะ คลิปนี้เราจะทำเป็นตาน้ำนะคะ เราจะใช้ตาสองสีเลยค่ะ นำซองซิปนะคะ ซองเล็กๆแบบนี้นะคะ เราจะใช้2ซองนะคะ ก็จะมาใช้ที่ทาตานะคะ มาทำเป็นสีค่ะ ปริมาณขึ้นอยู่ตามความพอใจนะคะ ถ้าอยากได้เข้มก็ใส่เยอะหน่อยค่ะ ส่วนอีกซองนึงก็จะใช้อีกสีหนึ่งนะคะ ทำตามเดิมได้เลยค่ะ กะปริมาณตามที่พอใจนะคะ เราจะใส่กากเพชรเพิ่มความวิ้งด้วยนะคะ หรือถ้าใครไม่ต้องการก็ไม่ต้องใส่ก็ได้ค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะใส่น้ำเปล่าลงไปในซองนะคะ ใส่ปริมาณเล็กน้อยนะคะ เสร็จแล้วก็บี้ๆนะคะ ให้สีกับกากเพชรเข้ากันค่ะ เมื่อสีเข้ากันแล้วนะคะ ก็มาติดกับกระดาษได้เลยค่ะ วางไปตรงตาได้เลยนะคะ แล้วก็ใช้สกอตเทปติดค่ะ ต่อไปนะคะ เราก็จะใช้กระดาษอีกแผ่นหนึ่งนะคะ ทำที่ปิดตาน้องค่ะ แต่เราจะปิดทั้งตัวเลยนะคะ วาดทาบลงไปแบบนี้ได้เลยค่ะ เมื่อเสร็จแล้วนะคะ ก็ใช้กรรไกรตัดตามรอยได้เลยนะคะ ก็จะได้กระดาษอีกแผ่นหนึ่งแบบนี้เลยนะคะสำหรับปิดตาน้องค่ะ ใช้สกอตเทปปิดให้ทั่วตัวเลยนะคะ ปิดไม่ให้เหลือช่องว่างเลยนะคะ ต่อไปแผ่นด้านหลังนะคะ เราจะใส่ใยสังเคราะห์ลงไปด้วยนะคะ เราจะใส่ใยสังเคราะห์เล็กน้อยนะคะ เพื่อไม่ให้น้องป่องเกินไปค่ะ แต่ให้มีความนุ่มนิ่มนิดนึงนะคะ เสร็จแล้วก็ใช้สกอตเทปปิดให้ทั่วตัวเลยค่ะ ปิดให้แน่นเลยนะคะ ไม่ให้เหลือช่องว่างเลยค่ะ เมื่อเสร็จแล้วก็จะได้ประมาณนี้เลยนะคะ เราก็จะเอามาประกบกันแบบนี้นะคะ แล้วก็ติดสกอตเทปให้ทั่วตัวได้เลยค่ะ แต่เหลือช่องว่างด้านบนเอาไว้นะคะ เราจะทำเป็นที่ใส่ของได้ค่ะ เสร็จแล้วค่ะ รอบๆตัวก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะคะ มาลองกิ้งตากันดูค่ะว่าน้ำกิ้งไหม ตัวน้องเสร็จแล้วนะคะ ต่อไปมาทำซองกันค่ะ ตัวน้องไม่ใหญ่มากนะคะ เราก็จะใช้กระดาษ A4 พับครึ่งนะคะ ถ้าใครทำตัวใหญ่ก็ต้องทำซองใหญ่นะคะ วาดรูปตกแต่งซองกันค่ะ วาดตามที่ต้องการออกแบบตามที่ต้องการได้เลยนะคะ เสร็จแล้วก็จะหน้าตาประมาณนี้เลยนะคะ ใช้สกอตเทปติดตามขอบให้ทั่วนะคะ ให้เหลือช่องด้านบนเอาไว้ช่องนึงสำหรับใส่ตัวน้องลงไปค่ะ ต่อไปมาทำกล่องกันค่ะ ใช้กล่องที่เราจะทำนะคะ ทาบลงบนกระดาษค่ะ แล้วก็วาดตามขอบได้เลยนะคะ เพื่อกะขนาดที่ถูกต้องค่ะ แล้วก็วาดรูปตามที่เราจะตกแต่งกล่องได้เลยนะคะ ลงสีตกแต่งตามที่ต้องการได้เลยนะคะ เมื่อระบายสีตกแต่งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็นำมาติดที่กล่องได้เลยค่ะ ใช้สกอตเทปติดให้แน่นได้เลยนะคะ เสร็จแล้วนะคะ มาดูรอบๆกล่องกันค่ะ ช่องนี้เป็นช่องด้านบนนะคะ ให้เรานำซองกับตัวนะคะ ที่เราทำเอาไว้ใส่ลงไปในกล่องนะคะ เสร็จแล้วปิดกล่องนะคะ ติดสกอตเทปให้แน่นได้เลยค่ะ แล้วใช้กระดาษอีกแผ่นหนึ่งนะคะ มาปิดแล้วก็ติดสกอตเทป เป็นอันเสร็จค่ะ เป็นไงกันบ้างคะ ทำยากไหมเอ่ย พอดูรู้เรื่องไหมคะ สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ ใครอยากให้ทำกล่องสุ่มแบบไหนอีก พิมพ์มาได้เลยนะคะ บ๊ายบาย
กดติดตามให้น้องแพรด้วยนะครับ บ๊ายบาย